ท่านผู้ชมคะปีใหม่เนี้ยหมอมีของขวัญที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้ดูแลสุขภาพกันด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆ ก็จะมีผลิตภัณฑ์กันแดด Hello Care นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทรอปิกาน่าค่ะ
นี่ของดีเลยอยากจะส่งต่อความมีสุขภาพดีให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะคุณหมอกติกาง่ายมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เพียงคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปแชร์คลิป YouTube รายการเราก็ search ชื่อรายการคุยกับหมออัจจิมา
ค่ะ
ตอนไหนก็ได้ที่คุณประทับใจหรือว่าตอนที่คุณดูซ้ำดูบ่อยๆก็ได้ และติดแฮชแท็กกันหน่อยว่าคุยกับหมออัจจิมา
อืม
สองห้าหกหก ค่ะ
ค่ะ
เราจะ random ผู้โชคดีที่ทำตามกติกานะคะ ห้า ท่าน รับรางวัลกันไปสัปดาห์ละ ห้า รางวัลแล้วก็
ห้าอาทิตย์อ่า
อ่าเฉลยรายชื่อผู้โชคดีตลอดเดือนมกราคมหลังรายการเรานะคะ แจกกันตลอดเดือนแบบนี้ร่วมสนุกกันมาเยอะๆนะคะ
ค่ะ ยาวเลย ค่ะ